หมอกขึ้น ตอนนี้เราลงจาก ดอยพระธาตุดอยตุงแล้วนะครับ เราจะไปวัดห้วยปลากั้ง ดูหนทางเราจะไปก่อนครับเนี่ย ดูหนทางเราจะไปก่อนนะครับนี่โอ้เลี้ยวโค้งเลี้ยวรถคดเคี้ยว วัด ห้วยปลากั้ง อาจารย์พบโชคที่ดังๆไม่กดอิ่มเดี๋ยวไม่ขึ้นให้อื่นนะสูงครับโรคกลัวความสูง <laughs> เดินทางแล้วลงเขา ดอยแม่ฟ้าหลวง สู่ ลงที่ราบที่ต่ำนั่นเอง แต่เราไม่ไฟต่ำนะครับ ลงที่ต่ำจริงเราไม่ได้ไฟต่ำ เราไฟสูงสูงเกินที่จะไฟอีก <laughs> แต่ไปไม่ถึงสักที ไฟสูงไว้ก่อนครับ ถึงได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละถ้าไฟต่ำว่าไม่ไม่ไฟสูงไว้ก่อน เราอาจจะไม่มีความพยายาม หวังให้สูงแต่พยายามให้มาก ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเนี่ยเขาว่างั้นนะ สไตล์ของเรา ไปไหนไปนั่นไปกันไปโลด <laughs> เมื่อกี้ผิดหวังมาก บินโดรนมา มันเหมือนเราเคยเจอภาพนี้ที่ไปเจดีย์ขาว ภาพออกมาขาว มันแสงจ้าก็ไม่ใช่เป็นการตั้งค่าเดี๋ยวต้องไปตั้งค่าใหม่ครับ จะเปลี่ยนใหม่ก็ไม่มีตังค์ เออ มาแล้วครับ อ๋อลงจะลงแล้ว โอ้เยอะเยอะเยอะ อืมบ้านพักริม ดูปากเปลี่ยววิเวกว่าเหวโหแต่เขาก็อยู่เขาได้ บนยอดเขาสันเขา อยู่คนเดียวโดโด นี่เรามาแวะ ชม วิวจุดกลางเต็นท์ บ้านป่ากล้วยดอยเชียงตุงครับ เรามาสบายเลย บรรยากาศไม่ค่อยสวยงามเพราะว่าหมอกปกคลุมไปซะทั่วเลย แต่ก็ ยังทิ้งร่องรอย อันน่างดงามอันงดงามน่าประทับใจ เฮ้ย สดชื่นจริงๆเลย เสียค่าแค่นอนนะเนี่ยตั้งเต็นท์สองร้อยบาท อาจจะกางได้สองเต็นท์ นี่ โอ้โห มันน่าจะกางเต็นท์หาคู่ มากางเต็นท์นอนด้วยกันโอ้ย คงจะบรรยากาศดีพิลึก <laughs> เออว่ากันไป โอ้โหดูบรรยากาศเถอะ ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยตอนเช้าจะได้เห็นไกลๆนะ โอ้หมู่บ้านมาเป็นจุดๆเลยนะ พยายามนั่นด้นอยู่ในป่าในซอกในซอยในคอยในเขา โอ้ ป่ากล้วยเดียงตุงอืม ฮ่า นี่แหละประเทศไทย ยังสงบร่มเย็นอยู่ อยู่อย่างวังความสุขผาสุข คงไม่อยู่ไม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 ่หวาดไม่น่าบาดระแวงเสียงปืนเสียงระเบิด เหมือน มุมหนึ่งของประเทศไทยที่อยู่ไกลเรือด้ามขวาน เคยไปแล้วอันตรายเดี๋ยวไม่อยากจะไปอีกแล้ว ผู้คนมองด้วยเราเนี่ยเป็น คนต่างถิ่น มองเราเป็นศัตรู เราก็ไม่อยากไปนะ เดี๋ยวมาทางภาคเหนือภาคกลางภาค อีสานนี่ เขามองเราเหมือนพี่เป็นน้องเป็นญาติ เหมือนญาติเป็นพี่เป็นพ้องเป็นน้องเอง ทำให้เรา อยากจะมา มาแล้วอยากจะมาอีกนั่นเอง ใครโทรมาล่ะ ครับนะครับ เราจะได้อำลาสถานที่อันสวยงาม และได้เดินทางต่อไป นะฮะเราต้อง น้ำพอกผ้าก่อน โอ้ข้าวบำรุงรักษาโอ้มาเข้าหน่อยครับสกายวอล์ก เออยี่สิบบาท อ่า เอาต่อไป ห้องน้ำก่อน อ่า ใครจะมาได้ที่จุดกลางเต็นท์ บ้านป่ากล้วยดอยตุงครับปีใหม่คงจะมากันเยอะจุดเช็คอินให้ได้ นับว่า มีผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าของชาวอาขาด้วย นี่เป็นเผ่าอาขานะครับ เออเอาครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางรีบเดี๋ยวจะไปต่อวัด ห้วยปะกั้ง ร่องขุน อุ้งร่องเสือเต้นจะไปไหวไม่ทันจะมืดก็ต้องกลับไปนัดมีนัดอยู่ โอเคครับ ตอนนี้เราจะ เข้าไปแวะเวียนวัดห้วยปลากั้งครับ ดู แม่กวนอิม องค์ใหญ่ เออ องค์ใหญ่นู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำนั่น องค์ใหญ่นั่งตั้งงาน
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสิบเจ็ด
เราก็ได้ ลงมาจากดอยตุงลงตั้งใจจะมาวัดห้วยปลากั้งเลย วัดที่ โอ้โห อาจารย์พบโชคเนี่ยสร้าง ต่างๆนานา มีโรงพยาบาลด้วยโอ้ ไม่ธรรมดานี้บารมี เออ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสิบเจ็ด
สาธุ เราคิดถึง ชุมชน เราจะเข้าสู่วัดห้วยปลากั้งนะครับ ชื่อเสียงโด่งดังเรื่องลือ ลือระบือไกล เราต้องไปให้ถึงโอ้แล้วเอาแล้วนั่นโอ้เด็
สองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเล็กน้อย
โอ้โรงพยาบาลเนี่ย โอ้ สร้างเมื่อไหร่นี่มาเข้าสองสามปีก่อนไม่เห็นมีเลย เราไม่ได้มาหลายปีก่อนนะสองปีแล้วมั้งจำไม่ได้นะ โรงพยาบาลมีขึ้นมาเฉยเลย จะใครจ่ายเงินเดือนนะเนี่ย โอ้โห แค่อนามัยธรรมดาที่ที่ กากากันเนี่ยโรงพยาบาลเลย
เลี้ยวซ้ายเล็กน้อยแล้วเลี้ยวขวา
แต่ซ้ายแต่ซ้ายมันมีที่จอดรถ เอาละครับ เดี๋ยวเราลงก่อน ที่จอดรถ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
มีไหมจอดรถมีไหม เอาแล้วไปแล้วเขาโรงพยาบาลอยู่ โอเครถไปครับหาที่จอดรถกันครับ
หน้าทางตะวันออกเฉียงใต้
ยากหน่อย โรงพยาบาลหน่อย
อีกห้าสิบเมตรเลี้ยวขวา
ขวา เอาละครับเดี๋ยวเราขึ้นไปลงก่อนหาที่จอดรถก่อน
โดนหัน นะครับโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงวัดห้วยปลากั้งแล้ว เราจะได้ <laughs> ขึ้นไปนมัสการเจดีย์ และวิหารสีขาว ส่วนพระศรีส่วนพระแม่อิมเราคงไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันกลัวความสูงขึ้นลิฟต์อีก ดูทางก่อนทางที่เดินไป หนทางเดินไป
ด้านหน้าผมนี่ขอเชิญร่วมทำบุญนะฮะสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ไว้รักษาผู้ป่วยนะครับโรงพยาบาลรักษาฟรีวัดห้วยปลากั้งที่เห็นตึกด้านหน้านี้เป็นโรงพยาบาลของวัดวัดเปิดรักษาให้คนฟรีไม่เก็บเงิน
มาเที่ยวเยอะเลย โอ้ โห
ร่วมทำบุญสองร้อยบาทรับอั่งเปาหนึ่งใบครับมาหยิบเอาเองในซองอั่งเปามันจะมีหวยให้ท่านใบหนึ่งเป็นลอตเตอรี่นะครับงวดนี้แหละอ่าหนึ่งกุมภาหวยจะใส่ไว้ในซองอั่งเปาให้ท่านหนึ่งใบนะไปลุ้นเอาเองอยู่ในซองสามารถทำบุญได้เป็นกุศลนะบุญ
โรงพยาบาลรักษาฟรี มีที่ไหนแล้วไม่ให้ปลากั้งนี่แน่
อยากจะทำบุญก็เชิญบุญใครบุญมันสร้างเอาเองทำเอาเอง
โอ้โห ขึ้นไปบนสดขายสีขาวก่อน
สุดท้ายและท้ายสุดของชีวิตมนุษย์คนเรานั้นที่เราจะนำติดตัวไปได้มีแค่บุญกับบาปนั่นเองครับ บ้านช่องใหญ่โตเพียงใดรถยนต์โก้หรูกี่คันเงินทองมากมายขนาดไหนก็นำติดตัวไปไม่ได้เมื่อถึงเวลาสุดท้ายของเรานอกจากบุญกับบาป นะครับมีเกิดย่อมมีดับนั่นเป็นสัจธรรมไม่มีใครหนีมันพ้นหรอกมีเวลามีโอกาสต้องสั่งสมบุญไว้เอาไว้เป็นเสบียงบุญติดตัวเราไป
มาถึงเราจะขึ้นไปไหว้ หาสีขาวกันครับ เราดูบรรยากาศ รอบๆเพราะว่าโรงพยาบาลห้วยปลากั้งในวันรักษาฟรี
สาธุสาธุหยิบซองเปล่าอย่าเจ็บอย่าไข้สุขภาพแข็งแรงครับเปิดซอง
เออ บารมีของท่านเนี่ยสาธุนะครับ
ไปเลยไปไหนก็ได้ ตรงกลางตรงล่างตรงไหนก็ได้สาธุครับ
เป็นหน้าผู้ชายไม่ใช่หน้าผู้หญิงเนี่ย
ที่อยู่ในกรอบด้วยนะ
ไอ้ยะ
สุขที่ดีครับ
นี่เราขึ้นไปสู่ มาครับก่อนเนี่ยไม่เสร็จแต่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยงาม อารามแท้ขาว แต่สีมันไม่ใช่สีอะคริลิกนี่ สีธรรมดา ถ้าทาสีอะคริลิกจะดีมากเลย โอ้เหนื่อยโอ้นุ่นแม่กวนอิม แต่เราไม่ไปนะครับสูงชิบเป่ง เกียดขึ้น เฮ้ย เฮ้ย เราไหว้พระก่อน นี่โอ้โหสวยงาม โอ้โห ความงามความอลังการ โอ้ หมอดีแท้ เดี๋ยวเตรียมตัวไหว้พระก่อน เรามาดู กิจกรรมปูนปั้นฝาผนังนะ ปูนเขาเรียกปูนดิบหรือเปล่า ปั้นมือ นวดนวดแล้วก็ปั้น สีขาวหมดเลยเดี๋ยวทำให้ ความง่ายไปแต่สีมันดูไม่ไม่สีอะคริลิกแท้ ดูไม่เงาแต่สีขาวเป็นด้าน ใช้ได้อยู่ เจอสาวแหม่ม โอ้เราไหว้พระการไหว้พระก่อน โอ้คนไหว้เยอะเราไม่กล้าเข้าไป เออ เออ ตอนนี้เรามา ต่อหน้าพระพุทธรูปองค์ขาว หน้าวิหารวัดห้วยปลากั้งสวยงามมาก สวยงามจริงๆ เราได้ทำบุญที่ตู้บริจาคห้วยวัดห้วยปลากั้งไป หนึ่งร้อยบาทนะที่เราได้ออกจากวิหารแล้วจะไปที่เจดีย์ นะครับมีไม่ว่าใครอะ เย็กไปไทยมาแขกลาวฝรั่งมาหมด ก็ห้วยปลากั้งนั่นเอง โอ้สวยงาม นี่ก็น่าจะฝรั่งแขกกันหมดเพราะเราเป็นวัด หรือเป็นสถานีพุทธศาสนา ต้อนต้อนรับกับทุกคนที่เข้าไปผ่านเข้ามานี่ ด้วยมาเย็นแจ่มใสนะครับมีไปที่ต่อ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชม อีกมุมหนึ่งของ เจดีย์ วัดห้วยปลากั้ง ถ้าใครได้ผ่านมาก็ เยี่ยมชมสถานที่ในพื้นที่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถึงชั้นที่อะไรไม่รู้นะเจดีย์ สวยงามมาก นี่เราผ่านได้เห็นว่า ไม่ว่า แขกไทยเจ๊กฝรั่งเขามาเที่ยว สัมผัสความงาม ของวัดห้วยปลากั้งนี่ เราจะ คงจะเดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมชมชั้นที่หนึ่งพอเราต้องมีธุระต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนมัสการ ไหว้เจดีย์ หรือเยี่ยมชม สัมผัสความสวยงามของห้วยปลากั้งเนี่ยคงได้แค่แค่ชั้นหนึ่ง เป็นพุทธรูปแกะ เทวรูปแกะไม้ สวยงาม แต่ที่เราเคยไปคือวัด ใจไม่ได้นะวัดจีนนะ แกะแกะเหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปดูนี่ก่อนเนาะ เออ ไปดูที่ดอกไม้นี่สวยๆ อ่าใช่ เหรอ เขาบอกไปที่นี่สวยที่เราจะ
ไปตรงนี้หกสิบกิโล มืดพอดี มืดมืดอย่าไปเลยไกล เขาบอกว่าจะไปไปตรงโหหัวไกลมากหกสิบกิโล กลับมาก็มืด แล้วเข้ามาครับ โอ้เหนื่อย โอ้ยเหนื่อย โอ้ ไปดูชั้นหนึ่งครับห้วยปลากั้งครับ เทพพุทธรูป สวยงาม นี่ เอาแล้ว โอ้แม่กวนอิม แกะ สวยงาม มีหลายชั้นขึ้นไป เราคงไม่ขึ้นนะ โอ้ พุทธรูป ที่ทางมหายาน นี่ก็เจอ รูปของพระอาจารย์พบโชค อ่าเป็น ผู้ก่อตั้ง วัดห้วยปลากั้ง พระอาจารย์พบโชค ติสะวังโส ใช่ป่ะ ตอสีตอสะสะ เจ้าวาดวัดห้วยปลากั้งตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดกาญเชียงรายเนี่ย โอ้สุดยอดบารมี ของ พระท่าน สร้าง เพื่อ ไม่ใช่เพื่อตัวเอง สร้างบารมีเนี่ย มีของเยอะก็มาแบ่งแค่แก่ เผยแผ่ไปแก่คนทั้งหลาย คิดมีคนเดียว แล้วเราจะกลับมาเยี่ยมชม บุญบารมี บางครั้งบางคราวคนเราก็จะ สร้างบารมีต่อไปบางคนคิดว่าเป็นพระแล้วสร้างบุญไม่ได้ เรายิน ของการ เทศธรรมะคือฟังธรรมะมาเยอะ ความจริงก็เราต้องสะสมบารมีจนกว่าจะบรรลุธรรมของพระพุทธเจ้าก็ กว่าจะเป็นมาก็เวียนว่ายตายเกิดเป็นภพชาติเป็นหนูเป็นเสือเป็นช้างเป็นยักษ์มาได้เยอะแยะไป กว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเราเห็นคุณงามความดีของพระอาจารย์มงโชติแล้วเราอยากจะสร้างบารมีอย่างท่านบ้าง นะครับเป็นทางกลับ โอ้โห เห็นมุมมอง วัดห้วยปลากั้ง โรงพยาบาล ห้วยปลากั้งนะเขาบอกว่ารักษาฟรีจริงป่ะนะ รักษาฟรี แต่การกินอยู่ไม่รู้นะ รักษาฟรี พระบุญบารมีของพระอาจารย์ท่านก็ เพื่อแผ่มหาคนทั้งหลาย เขาเรียกว่าร่มโพ ย่อมให้ร่มเงาความร่มเย็นแก่คนที่อยู่ใต้ร่มเงาเนี่ย โพร่มไทรอย่างแท้จริงครับนี่ละ เราเดินทางกลับแล้วครับวันสุดท้ายแล้ว มีธุระนัดอยู่